ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอแล้วคิดถึงจะแย่แล้วเนี่ยพี่
โอ้ย อันนี้
ขอพื้นที่สื่อนะคะพี่คิดถึงเขามาก
โอ้ยอันนี้ต้องการบอกเหรอเอ่ยชื่อได้ไหมอ่ะเอ่ย
อะไรฮะ พูดลอยๆ
เอาพูดลอยๆเหรอ
test ใหม่ test ใหม่
ไม่เดี๋ยวคนไม่รู้ไงเอ่ยชื่อได้ป่ะ
เพื่อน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 
อ๋อเพื่อนๆ แต่ว่าจริงๆก็อยากให้เขามาไลฟ์ด้วยถูกไหม
ก็คิดถึงเขานิดนึงอะ
อ๋อไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วคะ
ไม่ได้เจอกันประมาณ10 ปีแล้ว
โอ้10 ปีเลยเหรอ
ไม่ถึงไม่เจอก็เจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันอยากคุยกับเขามากเลยค่ะ
ก็เลยคิดถึงมากเลยใช่ไหมตอน
คิดถึงมาก
เออ
พอเราไม่ได้คุยมาก
และ
เขาเป็นแบบว่าตัวท็อปไงหัวแถวอย่างเงี้ยเราจะไปคุยอะไรกับเขาได้ล่ะ
อ๋อ
แต่เราเป็นเรื่องแบบ
พี่
global นะ
เขาก็เป็นยิ่งกว่า global เขาเป็นแบบจักรวาล
เออเขาเลยไปอีกแล้วเหรอเลยไป global ไปอีก
อะไร เขาเลยไปแล้วเขาเลยไปแล้ว ก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะพูดกับเขายากนิดนึง
อ๋อ ขออนุญาตถามเมื่อวานถามบิวกิ้นแล้วแหละ
ครับ
ตกลงยังไงคะงอนกันหรือเปล่า
งอนกันใครจะไปงอนเขาพี่
อ๋อ
ทำตัวน่ารักใครจะงอนล่ะช่วงนี้เขาก็ไปโฟกัสในงานของเขาด้วยเดี๋ยวโปรเจกต์ บิวกิ้นก็จะมีโปรเจกต์ของเขาที่เป็นโปรเจกต์พิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ให้แฟนๆได้เห็นกันด้วยแล้วก็ต่างคนต่างไปโฟกัสงานของกันและกันมากกว่า
จริงๆเรา
แต่หนูคิดถึงเขานะ อาถรรพ์10 ปี
อ๋อ
ไม่มีจริงนะจ๊ะ พาดหัวอาถรรพ์10 ปี เรื่องอะไร
เรื่องอะไร
ทำอะไรพีไม่ได้
จะไปฟ้องกระทรวงเวทมนต์
อ๋อ
หนูอาจจะดูเป็นคนแบบว่า ดูไม่ยอมเขาอะไรเงี้ยจริงๆคือแบบ หนูก็รักเขาเสมอ
โอ้ย พี่บอกว่า
อาถรรพ์10 ปีรักเขาเสมอ
โอ้ย
เลข10อยู่ตรงนี้ กำกับภาพแล้ว
พี่บอกว่าพี่ยอมเขาตลอดแล้วเขายอมเราไหมคะ
ก็ต้องถามเขา อยากรู้เหมือนกันว่าจะยอมหรือเปล่า